น้ำแข็งใสสูตรตีต้น นะเริ่มการเอินอะไรเราก็ต้องตามน้ำแข็งก่อน เพราะว่าน้ำแข็งบดแม่งไม่ขาย <laughs> ไม่มีนะเรามาตามน้ำแข็งกัน ตามตามตามไปที่แม่งละลาย
ชาตินี้แม่งจะบดได้ไหม
แม่งละลายไอ้ห่า กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเชียแม่งทำไม แม่งละลายเพราะเหลือโลกแม่งร้อนอ่ะ เมื่อกี้กูจะใส่ไปเยอะกว่านี้นะนี่ เชื่อกูป่ะ
อืม
แม่งละลาย
มึงมึงใส่จะจะหมดถุงอยู่แล้วเนี่ย อ่ะพอยังพอยัง
ตามที่เรามีนะเออเอาแค่นี้แหละกูขี้เกียจตำแล้ว
ไม่ต่างอะไรกับตอนที่มึงแกะถุงมันใหม่
เอ้ยต่างมันละเอียดอยู่นิดนึง นี่เราก็ตักน้ำแข็งเข้ามา เนี่ยตักน้ำแข็ง ที่เรา บดแล้ว เข้ามา อย่า
มึงดูไอ้เหี้ยมันเหมือนน้ำแข็งใสตรงไหน
เหมือนเหมือนเหมือนเชื่อกู เอาแหละเอาแค่นี้คุณพูนพอ
หูพ่อมึงดิแม่งติดเต็มอยู่แล้ว
ที่เหลือปล่อยแม่งละลายไป เก็บน้ำแข็งก่อนเก็บน้ำแข็ง อุปกรณ์เรามีตามมีตามเกิด อ่ะแล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสม แม่งละลายหมด
มึงมึงรู้จักคำว่ามัดปากถุงก่อนไหม
ไม่รู้จัก ช่างหัวแม่ง นี่เราก็มีส่วนผสมเยอะแยะและตะบ้าตบกุ้ง มากมายที่เราจะนำมาใส่กัน
อืม
โดยส่วนผสมโคตรเทพเลยไม่รู้จะถามหลอดมาให้กูทำไม
พริกไทยไม่เกี่ยวพริกไทยไม่เกี่ยว
ไม่ใส่ไม่ใส่
อันนี้หนมกูด้วยอันนี้ไม่เกี่ยว
เออเราก็ได้อะไร ของหายากน้ำท่วมไม่มีขาย หาซื้อไม่เคยได้เลยมันจะแดกที แม่งแกะไงวะเนี่ย ขาดสิโอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยชาตินี้จะได้กินไหมน้ำแข็งละลายก่อน
เออกูว่าอย่างนั้นแหละ ง่ายเลย เอ้ยเด้มันต้องใช้แรงนิดนึง เนี่ยเทไปให้หมด น้ำผลไม้ที่เราเตรียมเข้ามาเทไป น้องผูนี่อ่ะ
อืม
ไปแล้วก็ ใส่นี่ ฟันโอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบบาท
ต่างกับโอริโอยังไง
ต่างตรงว่ามันได้เยอะกว่า เขียยัง
เคยเคย
นี่นี่ใส่ใส่โอ้ใส่ไปเถอะใส่แม่งให้หมดอะ
แดกไม่ได้ด้วย ดูก็รู้
แดกได้แดกได้แดกได้ เชื่อโก โอ้นั่นแม่งไม่เก่ง
ทุย
ใส่แม่งให้หมด แม่งมีเท่าไหร่ใส่แม่งให้หมด
เอาไข่ต้มไปด้วยไหมเมื่อเช้าต้มไข่ให้นะด้านหลังเนี่ย
ไม่เอาอะเอามาก็แดกไม่ได้ มันไม่เหมาะกับน้ำแข็งถูก
นี่ใส่ให้หมดเลยเหรอ
หืม ต้องใส่ให้หมดดิซื้อมาก็ต้องใส่ให้หมดดิ
อืม
จิกฟันอกอีก แล้วบอกของถูกห่วย เยลลี่เยลลี่
ราคาสิบบาท
สิบบาทได้เยอะ งบน้อยไว้มีแค่ร้อยเดียว นี่เลยใส่เข้าไป บีมันออกซะ โอ้แฮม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  สวยมากการจัดจานเรา
ถุย
มันกว่าจะเสร็จกูว่าละลายอ่ะ <laughs> ไม่ได้แดกแล้ว
ละลายจริงๆ
เออ เออขี้งงจริงเลยสิบบาทแม่งให้กูสามสี่ชิ้น เฮ้ยทำไมมันหายไปอะ
นี่ปากกู
ควายเฮ้ยมึงจิ๊กของกูกินหมดเลยอ่ะ เออ ซื้อมาซื้อมากินเองร้อน
กูอุตส่าห์ไปเซเว่นกับมึงนะ
โอ้กูเป็นคนขับด้วยสัตว์น้ำมันก็กู อย่าอย่ามาถือเป็นบุญคุณมึงก็ต้องถือเป็นบุญคุณกู ต่อไปนี่เลยสุดยอดแพงสุดแล้วในเมนูนี้ เวลดี ใส่ไปเยอะๆใส่ไปเยอะๆนี่เวลดีใส่มาเยอะๆใส่แม่งให้หมดอ่ะ
มีแค่เนี้ยยี่สิบห้าบาท
อืม ละลายแล้ว เยี่ยม นี่แล้วก็
เอ้ยอันนี้ ไม่บอกเขาต้องใส่อันนี้ไปด้วยผงไปด้วยให้มันอร่อยอร่อยเอาผง
สิ่งสุดท้าย จุ๊บ เสร็จแล้ว
เย้ เดี๋ยวเสียสละขนมให้ คอนพับ <laughs> ไอ้ทุเรศ เอามั่ง
เฮีย จุ๊บเข้าไปมา สุดยอดขนมน้ำแข็งใส
ตั้งชื่อตั้งชื่อ
น้ำแข็งใส เวลดี
ถุย มีเวลดีอยู่นิดเดียว
แพงสุดไง ต้องให้มัน
ซูมซูมซูมเอาละค่ะ ขอจบการนำเสนอการทำอาหารแบบเกรียนๆเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ